สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะคะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ มาอีกแล้ว <laughs> ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน เช้าบ่าย เช้านี่เป๋ไปเลยนะ บ่ายมาอยู่นะคะ บ่ายมาอยู่นะ บ่ายได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะ ก็คือมาสี่รอบ ก็คงเสียจังใดกันได้พี่น้อง นะคะ ประมาณนี้นะ เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย บี ไอ เอ้ย ปกตินะคะ มา รอบต่อไปกันเลยนะคะ นี่นะ มา ใครอยากได้แนวทางไวก็ให้เข้ากลุ่มนะคะ แนว แนวทางของเราในกลุ่มก็คือจะบอกแนวทางอย่างเดียวทุกคนไม่วุ่นวายนะ เพราะว่าไม่มีเวลานั่นเองนะคะ ไม่มีเวลา ไม่ค่อยมี เอ่อ เรียกเกรงใจอะ ไม่อยากรายงานผล เพราะว่าอะไรรู้ไหม บางครั้งรายงานอยู่ คือบางคนก็ทำงานใช่ไหม ไลน์เด้งตลอดเวลามันก็ใช่ไหมล่ะ ก็เลยแบบ เออ ไม่ค่อยมีเวลาด้วย เพราะว่าเราก็เอาเวลามาคำนวณให้นะ โห หุ้นนะวันหนึ่งเยอะมากนะทุกคน คำนวณไม่ไหวไม่ไหวเด้อ เพราะว่าเราทำคนเดียวทุกอย่างทำคนเดียวนะคะ ไม่ได้แบบไม่มีใครช่วย ไม่มี ไม่ให้ใครช่วยเลย แล้วว่าไม่รู้อะทำคนเดียวแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ อ่า หนึ่งหกนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งเก้าได้แต่ว่าฟันหนึ่งอยู่แล้วไง หนึ่งอยู่แล้วนะคะ หนึ่งอยู่แล้วนะคะ ศูนย์ห้าสักหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน หนึ่งเจ็ด แต่ว่าอยู่ ทำไมเราทำไมเราเขียนหนึ่งห้าหนึ่ง ไม่เป็นไรบ้าบ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ดวงแม่งไม่ได้
เด่นศูนย์สี่จ้ะทั้งวันและศูนย์สี่ ที่จริงมันมีศูนย์สี่สามแต่ว่าศูนย์สี่นะทุกคน <laughs> นี่นะ ใครดูจบก็จะได้เห็นไฮไลท์นะคะใครใครไม่ดูจบก็ไม่ได้เห็นไฮไลท์นะทุกคน วันนี้ว่างก็จะมาลงแนวทางให้แบบครบๆนะทุกคน เมื่อคืนกลางวัน เอ๊ะ เมื่อคืน เมื่อคืนตอนมืดอ่ะไม่ได้ลงคลิปให้เลยนะ ลงแต่อยู่ในกลุ่ม
อ้าวมาแล้วไม่บอกผม
ใคร อ๋อเด็กเหรอ
เออไอ้แบงค์เอามา
ประมาณนี้นะทุกคน ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้โชคดีนะ เช้าบ่ายนะคะ ดูให้ดี